คุณลองนึกภาพนะครับ ถ้ากระบะขับสี่ราคาเป็นล้านเนี่ยไปพังอยู่บนดอย รถสไลด์มันจะขึ้นไปรับคุณได้ยังไง คุณจะลากลงมายังไง ฉะนั้นรถใช้งานคุณต้องมั่นใจ ต้องเป็นรถที่ไปถึงกลับได้ แค่นี้เอง ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชม ISUZU V-CROSS โฟร์ บาย โฟร์ รุ่น Model Year ปี สองพันยี่สิบสอง มาในหน้าตาที่ตกแต่งใหม่ทั้งภายนอกภายใน รวมถึงการเพิ่มสีใหม่ ล้อลายใหม่ที่หลายคนบอกว่าสวยมากๆนะครับ นี่คือ ISUZU V-CROSS โฟร์ บาย โฟร์ ตัวท็อปเลย ราคาจำหน่ายในเกรด M พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ถ้าจะเอาสีขาวมุกก็จ่ายเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาท ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าจะเอาแบบนี้เลยได้สีเทาใหม่ด้วยนะครับ สีส้ม สีดำ สีเงินของเดิมก็จ่ายในราคานี้เลย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ISUZU เรียกสีเทาใหม่เขาว่า i-Line OPEC แต่พวกเรานะครับวัยรุ่นอย่างเราวัยรุ่นสร้างตัวจะเรียกว่าเทาแลมโบ ไม่เรียกเทาลัมโบเนี่ยนะครับ ต้องเรียกเทาแลมโบถึงจะถูกนะฮะถูกจริตคนไทยเรา นี่คือสีเทาใหม่ที่บอกเลยว่าขายดีมากๆนะครับ ฟีเจอร์ออปชั่นก็คือพื้นฐานเนี่ยระบบความปลอดภัยก็ถือว่าจัดเต็มนะครับในเกรด M Highlander เกรด M ก็เช่นกัน ได้จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ยังเหมือนเดิม แต่เขาจะมีเพิ่มเข้ามาคือปรับในเรื่องของหน้าตา แล้วก็พวกความสวยความงาม แล้วก็มีฟีเจอร์ข้างในในเรื่องของเบาะนั่งด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตาปรับอย่างไร กระจังหน้าคล้ายๆเดิมก็จริงแต่จริงรายละเอียดไม่เหมือนเดิมนะครับ กระจังในรุ่น สองพันยี่สิบสอง สังเกตง่ายๆนะครับ เขี้ยวตัวนี้จะไม่ยาวเหมือนของเดิมของเดิมนี่เขี้ยวงงมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือเขี้ยวสั้นลง แล้วก็ตัวลิ้นตัวนี้นะครับ ของเดิมจะเป็นลายตาราง ตอนนี้ก็ไล่ระดับนะครับนี่อยู่ข้างในเป็น สี่ ชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครมรมดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเทาเข้ม แล้วก็ชุดตกแต่งกันชนด้านหน้า จะเห็นว่าสีคล้ายกับตัวรถตัวนี้เป็นสีเทาเข้มของเดิมเป็นสี silver นี่คือรายละเอียดของตัวใหม่นะครับโคมไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี เซ็นเซอร์กันระยะหน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุด ชุดแต่งรอบคันที่เป็นชุดแต่งของ V-Cross ก็ทำสีดำมา ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่ดีอยู่แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่ฉีดล้างกระจกเนี่ยซ่อนอยู่ในใบปัดน้ำฝน ปัดแล้วก็สะอาดมากๆ ไฟ Daytime Running Light โดดเด่นสวยงาม แต่ที่ได้รับคำชมมากๆจากลูกค้าก็คือล้อลายใหม่นะครับ สวยกว่าเดิมเยอะมากๆ ของเดิมมันเรียบไปหน่อยนะครับ เขาดีไซน์ให้มันดูทันสมัย สวยตอนวิ่งแต่ตอนจอดมันไม่สวยไม่ดุแบบนี้ ล้อลายใหม่สวยมากๆ แล้วก็ในรุ่น Highlander เนี่ยเขาก็ได้ล้อลายนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าปัดเป็นสีเงินกับสี เทาเข้ม ตัวนี้ก็คือสี matte black สวยมาก ล้อตัวนี้เป็นขนาด สิบแปด นิ้ว รัดมาด้วยยางขนาด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ISUZU เนี่ยมาใช้หน้ายางเป็น สองหกห้า ก็ใน generation ของตัวพลานุภาพพลิกโลกนี่แหละ ก็ทำให้รถมันเกาะถนนยิ่งขึ้นระยะเบรกสั้น มีการปรับองศาของปีกนก ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเนี่ยเป็น double wishbone ปีกนก สอง ชั้น แต่มีการปรับให้ตัวหน้ายางเนี่ยกดกับถนนได้เต็มมากกว่าเดิมนะครับทำให้ตัวใหม่เรียกได้ว่าขับดีกว่าเดิมนะฮะระบบกันสะเทือนด้านหลังก็เป็นแหนบ สาม แผ่นเป็นแหนบนุ่มอยู่แล้ว อย่างคันนี้นะครับ ใหม่ๆเลย ลมยางอัดมาจากโรงงาน สี่สิบห้า พี เอส ไอ พอผมลดเหลือ สามสิบสาม ตามข้างรถระบุเนี่ย ความนุ่มนวลมาเลยนะครับ นี่คือรถกระบะยุคใหม่ ขับแล้วนั่งสบายเหมือนรถ SUV เลย อยากให้พวกเราได้ลองนะครับ ความอเนกประสงค์ของรถกระบะยุคนี้ นอกจากจะใช้งานในชีวิตประจำวันท่องเที่ยวได้ เพราะว่าเป็น cab four สี่ประตูอยู่แล้ว ground clearance สองร้อยสิบมิลลิเมตรลุยน้ำได้สบายๆ นี่คือรถกระบะถึงกลับมาขายดี แม้ว่าพวกเราเนี่ยอายุก็มากขึ้นนะครับ บางคนบอก โอ้โห ไม่เอาแล้วรถกระบะ แต่จะบอกว่ารถกระบะรุ่นใหม่นะครับ ช่วงล่างนุ่ม เบาะนั่งนั่งสบาย ยังเบาะนั่งของ D-Max ในเกรด M ขึ้นไปเนี่ยทั้งตัว Highlander ขับ สอง ยกสูง และตัว V-Cross เกรด M ทั้งตัว หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ นะครับ ดีไซน์ของเบาะนั่งเขาจะเหมือนรถ SUV เลย สปอร์ต หนานุ่ม โอบกระชับ และยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ วี อี ซี หรือ Anti Vibration Elastic Comfort ตัวนี้เนี่ยจะมีเนื้อยางอยู่ใต้ฐานเบาะนะครับ จะเหมือนเรานั่งแล้วอยู่บนชิงช้านุ่มๆนะช่วงล่างก็คือความที่ด้านหลังเป็นแหนบก็ต้องเผื่อให้บรรทุกนะฮะมันก็จะไม่สบายเหมือนพวกรถที่เป็น SUV แท้ๆที่เป็นอิสระสี่ล้อ แต่การที่เขาใช้ที่นั่งมีแผ่นยางอยู่ด้านล่างไอตัว เอ วี อี ซี เนี่ยก็จะทำให้มัน สองแรงบวกนะครับ เซตลมยางดีๆ ช่วงล่างพอไปได้แล้วนะครับ เบาะนั่งนุ่มอีก มันก็ทำให้การดูดซับแรงสะเทือนมันดีเวลาที่นั่งอยู่ในตำแหน่ง สอง คู่หน้านะครับ ไอเทคโนโลยีที่ผมบอกเนี่ยมีในตำแหน่งเบาะหน้าขวาแล้วก็ซ้าย รายละเอียดการตกแต่งอื่นๆ มือจับเป็นสีดำครอบกระจกสีดำนี่คือ ตัว model year ปี สองพันยี่สิบสอง เลย บันไดขึ้นรถสีดำทำให้รถดูดุดูสปอร์ตเข้าชุดกันมากยิ่งขึ้น ตัวลูกกระบะมีการตกแต่งในส่วนของ sport bar ตัวนี้รองรับน้ำหนักนะครับได้เป็น หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะฮะ สามารถนั่งบนไอ้ขอบตัวนี้แล้วถ่ายรูปเท่ๆได้เลยนะไม่ต้องกลัวพังเขาก็ยกขอบกระบะขึ้นมา ให้รถมันดูสูงใหญ่ แต่ตัวกระบะของ ISUZU เนี่ยความยาวจากหน้าถึงหลัง ห้าเมตรสอง กว้างเมตรแปดสูงเมตรแปดตรงนี้ก็คือ เอ่อหลายคนจะชอบ คือไซส์เขาไม่พยายามใหญ่ไปกว่านี้เหมือนทางค่ายอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาใช้งานมันจะได้ใช้งานง่าย จอดก็ง่าย จอดในบ้านตัวเองก็สามารถแบ่งจอดรถเก๋งคันอื่นได้อีกนะครับ สัญลักษณ์ โฟร์ บาย โฟร์ Diff Lock นะฮะก็มี Diff Lock ไฟฟ้าด้านหลังแล้วนะครับใน gen นี้ ก่อนหน้านี้ใน gen เก่าเนี่ยยังไม่มีลูกค้าก็ request นะครับ ตรงนี้จะทำให้ มันเหมือนแบบมัดใจลูกค้า ลูกค้าต้องการก็ใส่ให้ อยากมี blind spot ก็ใส่ให้ Rear Cross Traffic Alert ในส่วนของ Radar Sensor ก็ใส่ให้ แต่ลูกค้าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่บอกว่าอยากได้อะไรที่มันล้ำกว่านี้ในเรื่องของของเล่นนะครับ คือของเล่นก็คือของเล่นเนี่ยคือของจริงที่เขาใส่เข้ามานะครับ Diff Lock นะฮะ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert เออสีเทาเขาก็สวยจริงๆ มันไม่ถึงกับเทานมนะ อันนี้เขาเรียกเทาแลมโบนะ อืมแล้วก็มีกล้องกะระยะด้านหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะคู่กันนะครับ อย่างนี้โอเคนะฮะบางค่ายพอให้กล้องแล้วไม่ให้เซ็นเซอร์ อันนี้คือติดตั้งมาเลยนะครับ สี่ จุด สัญลักษณ์ตัว M นี่คือเกรดของชุดแต่งที่เป็นตัวท็อปของ ISUZU D-Max เลย ใน model year ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไฮไลท์นอกจากสีใหม่แล้วที่ขายดีคือภายในนะครับมีการปรับสีมาใหม่นะเบาะของเดิมเนี่ยคือสวยอยู่แล้วแต่เป็นหนังสีน้ำตาลเข้ม ตอนนี้ทำเป็นสี two-tone แล้วก็เปลี่ยนหนังหุ้มเบาะเป็น Coolmax Coolmax เนี่ยเหมือนใน Isuzu Mu X คุณสมบัติของเบาะ Coolmax ก็คือเก็บความเย็นไว้ในตัวเบาะแล้วก็หลังเราเนี่ยจะได้ไม่เป็นเหงื่อนะครับไม่อมความร้อน เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเลยของ Isuzu เขาได้รับการตอบรับที่ดีตอนที่อยู่ใน Mu X ตอนนี้ก็ยกมาใส่ใน D-Max แล้ว ตัวพวงมาลัยนะครับก็ปรับใหม่ในเรื่องของสี แล้วก็คุณภาพหนังดีขึ้นแดชบอร์ดคอนโซลหนังข้างบนที่หุ้มมาเนี่ยของเดิมเป็นสีน้ำตาลเข้ม ตอนนี้ทำเป็นสีดำก็น่าจะโดนใจนะครับ ของเดิมเนี่ยมันเขาจะหรูก็แบบหรูไปสุดเลยนะครับ แต่อย่างนี้มันดูสปอร์ต และตัวสีของวัสดุตกแต่งคอนโซลที่คาดตรงกลางก็ปรับสีให้มันสปอร์ตยิ่งขึ้นนี่ตำแหน่ง push start อยู่ด้านล่างซ้าย เบาะนั่งสบาย พวงมาลัยสี่ทิศทางแล้วนะครับ ใน gen นี้ ตัวท็อปเนี่ยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time โอ้แอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา มีฮีเตอร์ด้วยเท้าหน้าจอไปปลดล็อกก็ดูหนังได้ มีแผนที่มาให้ แล้วก็สามารถเช็คสถานะได้หมดเลยว่าคุณขับรถไปไหนมาบ้าง แต่ก่อนเข้าบ้านคุณก็สามารถลบแล้วก็ล้าง memory มันได้ด้วยนะ หัวเกียร์นี่คือเฟี้ยวสุดเลยอะนะฮะ สไตล์ยุโรปเลยนะครับ คืออย่างที่ผมบอก D-Max เนี่ยส่งไปขายยุโรปเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลในเรื่องการดีไซน์อะไรมากมายนะครับ คือไม่ได้ขายดีแค่ในประเทศไทยนะสำหรับ D-Max เนี่ย ยิ่ง gen นี้เนี่ยเราเห็นเลย เอาตำแหน่งเกียร์อะไรมาไว้บนหัวเกียร์เนี่ยเหมือนรถสปอร์ต พวงมาลัย multifunction มี cruise control แอร์แบ็กหกลูก กระจกแต่งหน้าซ้ายขวามีไฟมาให้ด้วย รถกระบะตัวท็อปบางค่ายไม่มีนะครับ กระจกกับไฟฝั่งนี้ เพราะเขามองว่าผู้ชายเราไม่สำอาง มีให้เฉพาะฝั่งซ้ายให้คุณภรรยาใช้ แต่นี่คือมีสองฝั่ง ใครจะรู้ทุกวันนี้เราลงจากรถหน้าเราก็ต้องเป๊ะใช่ไหมเออผู้ชายอ่ะ ความอเนกประสงค์ของรถกระบะนะครับ คนไม่ใช้รถกระบะนี่ไม่รู้จริงๆนะฮะ ก็ถุงแขวนของนี่ มีแอร์หลัง มี Type A เอาไว้ชาร์จมือถือ โอ้โห ลำโพงแบบ surround ด้วยนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะสำหรับตัวท็อป ไม่ได้เป็นเทคโนโลยี Coolmax เหมือนข้างหน้า แต่ความนุ่มสบายของหนังด้านหลังก็โอเคเลยนะครับ ที่วางแขนอะไรก็พอดี ห้องโดยสารของเขาเนี่ย คือรถกระบะสี่ประตูก็จริงนะฮะ แต่มันจะมีความเป็นลูกฟักทองอยู่ข้างในนะครับ ไม่ชันมาก แต่ก็ไม่สบายเหมือนพวกรถซีดานหรอก ไม่เหมือน ไม่เอนเท่าพวก MU-X ด้วย MU-X เขายังปรับได้ในแถวสอง แต่ที่เขาทำมาก็ถือว่าพอดีเห็นไหม มันจะมีความโค้งหลุมลึกเข้าไปอย่างนี้ แล้วปีกตรงไหล่เนี่ยครับ ก็จะโอบกระชับแล้วก็ล็อกพอสมควรเหมือนกัน งานเนี้ยบมากๆนะครับ งาน Body and Paint ของ ISUZU นี่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ดู spot welding ต่างๆ มันแกร่งนะ ระยะ ความห่าง ใน V-Cross ตัวท็อปนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นรหัส สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ แต่ใน generation ที่เราเรียกกันติดปากว่าพลานุภาพพลิกโลกเนี่ย มีการปรับในเรื่องของเทอร์โบนะฮะ ใช้ wastegate ไฟฟ้า และในส่วนของสารเคลือบกระบอกสูบ ก็ใช้ตัวใหม่ที่มันทำให้มันลื่นยิ่งขึ้น ทำให้รถเนี่ยมีรอบที่ต่ำนะครับ แรงม้าสูงสุดทำได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราบริโภคเชื้อเพลิงก็เลขสองหลัก สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้ไม่ยากในช่วงของการเดินทางนะครับ ถ้าปั้นจริงๆก็เห็นมากกว่านี้ครับ แต่เอาขับแบบ ร้อย ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้ คือ ISUZU ยังทิ้งไม่ได้ เขามีตัว หนึ่งจุดเก้า สำหรับคนที่ต้องการความประหยัด ไม่ได้เน้นแรงนะฮะ แล้วก็ประเทศไทยเรามีเรื่องของป้ายภาษีขนส่ง คือค่าธรรมเนียมการใช้รถเนี่ยรายปีก็จะแตกต่างกันไปตาม ซี ซี ของรถด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัว Highlander เกรด M เครื่อง สามจุดศูนย์ เนี่ย อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาทำได้ประมาณสัก สิบ วินาที นั่นคือเดิมๆนะครับ ตัว สามพัน V-Cross ตัวท็อป น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาไม่กี่สิบกิโลกรัม ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ประมาณสัก สิบเอ็ด วินาที ถ้าให้ผมฟันธงเลยนะครับ ยังเล่นได้แล้วก็ค่อนข้างแนะนำให้เล่นสำหรับ D-Max ตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะตัว V-Cross ถือว่าครบเลย มีดิฟล็อกไฟฟ้าข้างหลังให้ด้วย แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีตังค์อะครับ ไม่เดือดร้อนอะไรเลย จะแต่งรถให้เป็นออฟโรดสุดๆเนี่ย ใช้อุปกรณ์ของ เอ อาร์ บี แต่งได้ทั้งคันเลย ทั้งในเรื่องของช่วงล่าง camping gear อุปกรณ์กู้ภัยต่างๆของ เอ อาร์ บี เนี่ยมี support ในส่วนของ D-Max แบรนด์อื่นๆก็มีนะครับ ที่เป็นแบรนด์ออสเตรเลีย ออสเตรเลียแท้ ออสเตรเลียไทยอะไรเงี้ยมีหมดนะครับ ในเรื่องของความทนทานหายห่วงอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรเข้าศูนย์บริการจบทุกปัญหา ถ้าจะไม่เข้าศูนย์ตอนที่รถหมด warranty แล้วเนี่ยเข้าร้านเข้าอู่ทั่วไปก็ทำได้หมดเลยสำหรับผมเนี่ย ถ้าคุณซื้อ D-Max หรือซื้อ V-Cross ตัวพลานุภาพพลิกโลกไปตั้งแต่เปิดตัว คงแบบแนะนำให้เบิกล้อลายใหม่ครับ คือมันเข้ากับรถมาก ไม่ต้องไปทนใช้เดิม ของเดิมนี่คือเรียบๆแบนๆ ตัวใหม่นี่คือเหมาะมากๆ ปกติเนี่ยรถยุคนี้นะครับ สีที่ขายดีที่สุดทุกค่ายเลยทั้งเก๋งทั้งกระบะหรือ SUV ก็จะเป็นขาวมุก เทาตัวนี้ได้ลุ้นครับ เพราะว่าผมเห็นวิ่งเต็มถนนเลยหลายคนชอบนะครับ แล้วพอได้ยินว่าเฮ้ยมันเป็นเทาแลมโบจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนแลมโบเลยนะครับ แบบว่าเทาไปดูดีๆเนี่ยมันคนละเฉดอันนี้เขาจะเทาออกสว่างจะไม่ใช่เทานมเทาเข้มนะแต่ก็เรียกกันไปแต่มันก็สวยจริงๆ เพราะว่าในตัวชุดแต่งของ V-Cross เอา V-Cross ก่อนนะ มันไม่ถูกกลืนนะครับเทาเขาออกสว่างแล้วชุดแต่ง V-Cross ที่เราแบบจ่ายเพิ่มอ่ะอย่างตัวท็อป หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท โอ้โห เกือบเกือบล้านสองก็อยากให้เห็นรายละเอียดของชุดแต่งที่เป็น V-Cross ที่มันแพงใช่ไหมครับ และสีเทาตัวนี้ไม่ได้ขายแค่ตัว V-Cross ตัวท็อปนะครับ ขายหมดเลยตั้งแต่ตัวเตี้ยหัวเดียวแคปโฟที่ชอบเอามาแต่งกันตัว หนึ่งจุดเก้า เนี่ย คุณก็เลือกสีเทาลัมโบได้เช่นกัน และจุดขายนะครับก็คือเครื่องยนต์แรงนะตัวสัมพันธ์แรงหายห่วง ไม่ต้องปรับอะไรตัว หนึ่งจุดเก้า ประหยัดลงมาในเรื่องของราคาตอนที่ซื้อรวมถึงภาษีป้ายรายปีของกรมขนส่งทางบกเนี่ย แต่คุณก็สามารถจูนให้มันแรงยิ่งขึ้นได้นะครับเขาทำกันไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ถ้าจะทำรถเนี่ยก็ต้องตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า เนี่ยคือทำแล้วสุดจริงๆ เรื่องของช่วงล่างต้องพูดกันย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ พูดบ่อยๆก็ไม่เป็นไรนะฮะหลายคนเริ่มมาสนใจรถแนวนี้ผมเข้าใจ ช่วงล่างเนี่ยกระบะของ ISUZU D-Max เขาเด่นอยู่แล้วในการทำกระบะให้ช่วงล่างนุ่มนวลในตัวขับสองยกสูง Highlander และตัว V-Cross นะครับ ถ้าเซ็ตลมยางดีๆ เติม สามสิบสาม พี เอส ไอ นุ่มสบาย และอยากได้ขับนิ่งขับ firm เยอะไปหมดเลยในเรื่องของสปริงและก็ช็อคแอบซอร์เบอร์หรือแม้แต่อุปกรณ์ตกแต่งในเรื่องของกันโคลงต่างๆนะครับสำหรับ D-Max เนี่ยหาแต่งหาทำแล้วราคาถูก ใส่แล้วไม่ชอบ เอามาถอดขายในกลุ่มในขับก็ขายได้นะครับรถเนี่ยทำได้สนุก รถอยู่กับคุณเนี่ยแต่งได้แบบยาวๆเลยสำหรับตัวยกสูงของ D-Max นะครับฟังมาถึงตรงนี้คลิปนี้เหมือนคลิปป้ายยาเลยใช่ไหมครับมีแต่ข้อดีน่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะติอะไรมันนะพอติไปเนี่ยอย่างที่บอกถ้าจะวิจารณ์ให้เสียหายหายครับไม่ยากครับแต่คือเราก็ไม่รู้จะอยู่ตรงข้ามกับผู้บริโภคเขาไปทำไมในเมื่อยอดขายมันไม่โกหกใครอ่ะเขาขายเป็นเบอร์หนึ่งถ้าจะบอกว่าไม่ดีแสดงว่าผมไม่มีปัญญาซื้อแล้วแหละแต่แน่นอนที่บอกไปว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยอันล้ำสมัยเนี่ยเอามาเทียบกับค่ายฝรั่งเอาสเปคมากางกันโอ้ไม่มีตัวนั้นไม่มีตัวนี้ไม่มีกล้องรอบคันไม่มี Adaptive Cruise Control เหมือนที่เขามีใน มิว เอ็กซ์ ก็จะบอกว่าของพวกนี้นะครับคือบางครั้งคุณเองอ่ะที่อยากได้ก็บอกว่าของเล่นน้อยไปหน่อยคุณยังเรียกว่าของเล่นเลยแต่นี่ของจริงของเล่นมันจะไปทนได้ยังไงชื่อคุณยังเรียกว่าของเล่นนะครับแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งเป็นจุดที่ลูกค้าบอกว่าคุณต้องมีแล้วบางครั้งเนี่ยเขาใส่มาเป็นในเรื่องเหตุผลการตลาดเนี่ยเขาก็ใส่ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้เข้าข้างนะผมยกตัวอย่าง V-Cross ตัวเดิมไม่มีดิฟล็อกด้านหลัง แต่เขาขึ้นดอย ถนนเป็นมันปูเนี่ยเป็นยางเคลือบล้อทำไมเขาไปได้นะครับ คือทักษะฝีมือแล้วก็ความพร้อมหลาย ๆ อย่างนะครับ รู้ว่าจะไปเละแบบนี้ ยางคุณต้อง all terrain หรือ mud ไหมนึกออกไหม มันก็ไปได้ แล้วขับสี่สมัยก่อนเขาไม่มี diff lock เขาขึ้นดอยได้ยังไง แล้วครูที่เป็นครูประชาบาลสมัยก่อนเนี่ยกระบะขับสองเขาขึ้นไม่ได้ยังไงนะแต่ถึงวันหนึ่งพอเขามีจังหวะมันเปลี่ยนโมเดลพอดี ตอนนี้ก็มีแล้ว diff lock ไฟฟ้านะพอเขาใส่ diff lock ไฟฟ้ามาให้ ก็ไปถามอย่างอื่นที่เขาไม่มีอีกนึกออกไหมครับ คือ option อ่ะถมยังไงก็ไม่เต็ม ฉะนั้นคุณต้องมาเปรียบเทียบนะครับจากประสบการณ์ของคุณเอง แต่ละคนเนี่ยใช้รถมาไม่รู้กี่รุ่นแล้ว ใช้งานจริงเข้าศูนย์บริการเป็นยังไง รออะไหล่นานไหมบ้านมีรถกี่คัน และรถราคาเป็นล้านความทนทานมันต้องมา คือจะบอกว่ามีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง warranty ยาวเป็น สิบ ปี คุณลองนึกภาพนะครับ ถ้ากระบะขับสี่ราคาเป็นล้านเนี่ยไปพังอยู่บนดอย รถสไลด์มันจะขึ้นไปรับคุณได้ยังไง คุณจะลากลงมายังไง ฉะนั้นรถใช้งานคุณต้องมั่นใจ ต้องเป็นรถที่ไปถึงกลับได้ แค่นี้เอง หวังว่ารีวิว แล้วก็วิดีโอชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์กับแฟนๆรถกระบะนะครับ ก็เลือกรถให้ดีนะฮะ แล้วก็มีคำถามอะไรก็มาทิ้งไว้มาพูดคุยกัน ฝากไว้ด้วยในเรื่องของการกดติดตามช่อง DriveAutoBlog ทั้งกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, hey, oh, I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh.